สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะพี่เป๊มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยเมื่อมีผู้โชคดีท่านหนึ่งได้ไปขอโชคขอลาภจาก กุมารปิ่นเพชรที่วัดน้ำดิบจังหวัดเพชรบุรีแล้วเธอก็ได้โชคก้อนใหญ่แล้วงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เธอได้ไปแก้บนด้วยไข่สี่ร้อยแผงและข้าวสารอีกสี่ร้อยถุงโดยการส่องขันน้ำมนต์ ทุกท่านเห็นเป็นเลขไหนตัวเลขสวยมากนะคะตัวเลขนี้มันจะลอยไปลอยมานะคะเป็นอยู่ที่จังหวะว่าจะเกาะกลุ่มตัวไหนและทุกท่านชอบตัวไหนเลขเห็นเห็นเลยมีอยู่สี่ตัวศูนย์ สี่ หก แปดนะคะศูนย์ สี่ หก แปดอันนี้อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะถ้าคุณจับคู่ได้งวดนี้หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณอาจเป็นผู้โชคดีกุมารปิ่นเพชรอาจให้โชคงวดนี้อีกนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะขอทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ